ชีวิตอุทิศเพื่อหน้าที่เครื่องแบบนี้มีความหมายกับเรา ปัญหาสังคมมีคนบรรเทาทุกเขาทุกเราทุกด้วยกัน ปวงประชาต้องอยู่ด้วยความหวังมีเราเป็นพลังปกป้องความฝัน ตำรวจเราพร้อมพลีกายถวายชีวันเพื่อการรังสรรค์สังคมที่สมบูรณ์
ครับ มาตรการต่างๆที่ตำรวจเตรียมการคือหนึ่งเราต้องประชาสัมพันธ์ในเรื่องของมาตรการในเรื่องการขับขี่รถ นะครับ เราต้องมีการกวดขันมาตรการต่างๆต้องไม่เกิดขึ้นเช่นขี่รถฝ่าฝืนสัญญาณไฟขับรถบนฟุตบาทย้อนศรต่างๆที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของคนอื่นประมาท
จากทุกภาคส่วนเข้ามาช่วยกันนะครับทหารฝ่ายปกครองนะครับตำรวจกู้ภัยทางโรงพยาบาลมูลนิธิต่างๆมาช่วยกันหมดที่จะดูแลพี่น้องประชาชนก็ทุกวันนี้ก็แก้ไขปัญหาไปได้อย่างด้วยดีครับ
สถาบันคือชาติศาสตร์กษัตริย์ที่เรายืนหยัดปกป้องเธอทู ธรรมาภิบาลมุ่งมั่นเป็นทุนเพิ่มพูนแรงหนุนจากสังคม เพื่อหน้าที่ทุ่มเทด้วยศรัทธาพี่น้องปวงประชาจึงเป็นสุขสม ตำรวจเราคือมืออาชีพน่าชื่นชมอยู่ในใจของสังคมตลอดเวลา มาเถอะเพื่อนพ้องเราตำรวจสังคมเจ็บปวดกำลังโหยหา ตำรวจมืออาชีพมุ่งปรารถนารับใช้ปวงประชาแม้ไม่มีใครเห็น สร้างสังคมสมบูรณ์ให้ลูกหลานสร้างบ้านเมืองปลอดภัยให้ร่มเย็น
กับทางหน่วยงาน
ปณิธานสูงสุด
ว่าทางสื่อมวลชนก็ควรถามว่ามีอะไรอย่างไรบ้างก็จะดีได้ประชาชนได้เป็นประโยชน์นะครับรวมถึงเรื่องการประชาสัมพันธ์ด้วย
หมายเลข2นะครับตลอดสายนะครับซึ่งหากเส้นทางนี้นะครับประชาชนใช้กันมากรถอาจจะหนาแน่นนะครับก็ พี่น้องประชาชนสามารถหลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางสำรองนะครับ
ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ตำรวจมืออาชีพมาเถอะเพื่อนของเราตำรวจสังคมเจ็บปวดกำลังโหยหา ตำรวจมืออาชีพมุ่งปรารถนารับใช้ปวงประชาแม้ไม่มีใครเห็น สร้างสังคมสมบูรณ์ให้ลูกหลานสร้างบ้านเมืองปลอดภัยให้ร่มเย็น ปณิธานสูงสุดสร้างเรามาเป็นตำรวจมืออาชีพตำรวจแห่งชาติ
ทำกิจกรรม
ปณิธานสูงสุดสร้างเรามาเป็นตำรวจมือ
ในการรณรงค์ นะครับเพื่อ ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับได้เดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ตำร
ให้มีความสะดวกและมีความปลอดภัยในการเดินทาง
วจ ชาติ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี
เรียนฝากนะครับว่า
ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด
พี่น้องประชาชนนะครับ ขณะนี้นะครับก็ขอให้มีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะครับหากขับขี่ยวดยานพาหนะอยู่ก็ขอให้ได้ใช้ความระมัดระวังในการเดินทางนะครับแล้วก็
แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง
สิ่งที่สำคัญนะครับคือง่วงไม่ขับเมาไม่ขับ
ถ้ายังมั่นในความดี
นะครับแล้วก็
ศรัทธาไม่เคยนายหนี้คนดีไม่มีวันตาย
ค่อยๆขับขี่แล้วก็แบ่งปันกันเดินทางในทุกเส้นทางครับ
คนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา
11 นะครับ จากสภาพการจราจรขาล่องกรุงเทพมหานครนะครับ สังเกตได้ว่าการจราจรรถหนาแน่นเต็มพื้นที่นะครับ แต่สามารถเคลื่อนตัวได้ดีนะครับ เรื่อยๆ ใช้ความเร็วประมาณ
เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำไม่มีใครจดจำ แแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายัง